อธิบายไปด้วย
ของอีหลุนบ่ได้หรอกมื้อนั้นยังตำมืออ่าน
อลันก็พูดด้วยดิ
ย้อนเจือก็ต้อง
มันต้องเวอร์ชัน
ตั้งสมาธิอยู่
ใส่สมาธิของอะไรกับเวอร์ชันคือกับ
ใช่
พูดเบาๆก็ได้ลูก
แต่ของไอ้อันนั้นเยอะกว่าอยู่เนี่ยชีได้อันเวอร์ชัน
ตอนนี้ทำอะไรครับ
ตั้งสมาธิอยู่
มัน
วันนี้ขยันใช่ไหม
ยังอยู่ ต้องคุยกันหรอก
ก็อยากคุยเนาะ
ไม่อยากคุย
เขียนได้กี่หน้าแล้วลูก
100
ว้าเยอะจัง
100เนาะ
100หน้าเลยวะ
นั่นแหละ
เขียนสวยๆ
โอ้ยอะไร
คะแนน
นี่กินใครด้วยก็
ครับ
กินใครอ่ะ ลาลาลาสมาคาวกะกะกะ พุทอันกะกะกะ กะ ตัดเกตัดชา รังรังรัง ตัดตาตัดตาตัดตาตัด ตัดกันรังวันเอ็นเรียนรบตัดตาด้วยกันยังงาสังสินอาลิตาสันต นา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 ตารักษานาเก นาสา